สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ Gluay jeng Channel เช่นเคย วันนี้เป็นข้อมูลในการเทรดทองคำ ประจำวันที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ก่อนเลยครับกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ มีการขายออกประมาณ สองจุดศูนย์สี่ ตันนะครับ ปัจจุบันถือครองทองคำอยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบแปดจุดสองแปด ตันเนาะ ส่วนราคาทองคำไทยนะครับ วันนี้มีการปรับราคาทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ ราคาทองคำแท่งที่ เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกที่ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย ราคาทองรูปพรรณที่ เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย วันนี้มีการปรับราคาขึ้นมาบวกรวมทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็อันเนื่องมาจากเฟดประกาศนโยบายคงดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดสองห้า เนาะ ก็ทำให้ราคาทองคำนั้นก็ rebound ขึ้นมานะครับ แต่ ผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ สิบ ปีนะครับ ตอนนี้ก็ ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาแล้ว อย่างที่เคยบอกไว้นะครับว่าถึงแม้จะมาตรการคงดอกก็จริง แต่ต้องดู ผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐสิบปีกับตัวในส่วนของ dollar index ประกอบนะครับ ซึ่งผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐสิบปีเนี่ย ตอนนี้ณปัจจุบันนะครับ ที่ผมบันทึกคลิปประมาณสักใกล้ๆสองทุ่มเนี่ย อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ห้า ครับ ผมก็วิคิดนะ และวิเคราะห์ไว้ว่า ขึ้นได้ถึงแนวต้านที่ สองจุดศูนย์ แน่นอนครับ น่าจะไปได้เรื่อยๆนะครับ ในส่วนของตัว dollar index นะครับ dollar index เมื่อวานนี้เนื่องมาจากมาตรการคงดอกก็ลงมาแดงนะครับ แต่วันนี้เนี่ย ดันขึ้นมาจนชนแนวรับที่เป็นเก่า ตอนนี้กลายรับกลายเป็นแนวต้านนะครับ โซนมาสัก เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด เนาะ ก็ถ้าเกิดอีก สิบ ชั่วโมงเขายืนเหนือได้เนี่ย ผมคิดว่าก็จะขึ้นไปได้ต่อนะครับ ก็คงดอกครับ แต่ว่าแหมผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐสิบปีก็ ดันผลตอบแทนขึ้นไปแล้วเหลือเกิน ก็ไหลเงินก็ไหลกลับไปที่ดอลลาร์ครับ และตัวผลพันธบัตรนะครับ เพราะว่าเล่นพันธบัตรก็ยังได้กำไรบ้างเนาะ แต่ถือทองไว้ก็เด้งขึ้นไปก็มีแต่คนขายรอบทำกำไรนะ เด้งขึ้นไปเมื่อวานนี้ ทองคำขึ้นไปก็ขึ้นไปได้นะครับ เอ่อ ก็ ยังไม่สามารถเบรกนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะครับ ก็ร่วงมาครับ วันนี้ไปได้แค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ครับ สุดท้ายก็ไหลลงมาครับ เหมือนเดิม ก็ไม่รอดครับ สุดท้ายก็ลงมาอยู่ที่โซนเดิมนะครับ โอเค คราวนี้มาดูในส่วนของปฏิทินเศรษฐกิจของเรากันดีกว่านะครับ ปฏิทินเศรษฐกิจวันนี้ที่น่าสนใจ ผมคิดว่าน่าจะมีประกาศไปบ้างแล้วนะ พอดีวันนี้ติดภารกิจนะครับ ก็มีประกาศไปแล้วหลายตัวนะครับ ช่วงเวลาทุ่มครึ่งเนาะ ดัชนีภาคการผลิต ธนาคารกลางรัฐฟิลาเดลเฟียก็ออกไปแล้ว แล้วก็ทุ่มครึ่งนะครับ รับสถิติการว่างงานครั้งแรกนะครับ ก็เป็นแดงนะ ออกมาเป็นแดงนะครับ ยื่นรับสถิติการมากก็ แหมทุ่มครึ่งก็ผ่านไปแล้ว แต่ทองคำก็ยังไม่ขึ้นนะ จริงๆข่าวตัวนี้น่าจะเป็นผลบวกกับทองคำนะครับ เพราะว่ามันเป็นลบกับกับดอลลาร์เนาะ แต่ราคาทองคำก็ยังลงมา เอ่อ ราคา low สุดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก นะครับ ราคา high ที่ หนึ่งเจ็ดห้าห้า เนาะ ก็ตอนนี้ราคาณปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสองเก้า ครับ rebound จาก low ขึ้นไป สาม เหรียญนะ ต้องรอดูครับว่าจะเป็นยังไงต่อไป โอเคครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของ ราคาทองคำกันบ้างครับ อะไรที่ผมพูดไปแล้วนะ ดู time frame day นะครับ อืม ทำเป็นเบทองคำ เหลืออีก แปด ชั่วโมงนะครับ โอ้โห ดันขึ้นไป ถึงโซนที่เป็นที่เราเคยบอกกันไว้นะครับ ว่าโซนนี้ที่ผมบอกว่าจุดนี้แหละครับที่น่า sell ก็ตามที่บอกครับ ผมก็เล่นไปตามนั้น ก็ถ้าหลุดไปผมก็ยอม แต่ปรากฏว่ามันลงครับ ก็เนี่ยครับ โซนมาสัก หนึ่งเจ็ดสี่หก โซนมา หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ เนี่ย ตามที่ตรงเนี้ยครับ จุดเนี้ยที่ผมบอกแล้วว่ามันจะเป็นจุดที่น่าเข้า sell นะครับ แต่จังหวะนั้นนะราคาก็ดันขึ้นไป เอ่อ ราคาสังเกตไหมครับ จากจุดของเราคือ หนึ่งเจ็ดสี่หก ขึ้นไปที่ราคา หนึ่งเจ็ดห้าห้า เนาะ ก็ประมาณสัก เก้า เหรียญนะครับ ที่ดันเป็นไส้ขึ้นไป ถ้าเกิดเราเปิด position size ที่ใหญ่เกินไป จังหวะที่มันสวิงก็ไม่ไหวครับ ก็เรียบร้อยครับ ก็ถือว่าดัน เก้า เหรียญนี้ถือว่าปานีครับ ถ้าดันสัก สิบ เหรียญหรือดันสักเนี่ย เราดันสักเนี่ยครับ ไป test แนวรับเก่านะครับ สมมติดันไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ผมคิดว่าเงินในพอร์ตไม่น่าจะไหวกัน น่าจะแตกนะครับ น่าจะเปิดกันเยอะ ถ้าเปิดแล้วใหญ่ก็แตกครับ แต่อย่างเงี้ยสวิงแค่ เก้า เหรียญผมถือว่าก็นี่ก็เมตตาปานีครับ นี่ราคาปัจจุบันก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวทำกรอบราคาไว้เล่นสั้นตรงนั้นแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวตีๆไว้ก่อนนะครับ แหมขยับอีก เอาดูประเทศอื่น เอา อืม ขยับยาก โอเค ประมาณไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปซูมในหนึ่งชั่วโมง ครับ อันนี้ก็มาดูในส่วนข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับทองคำที่ผมบอกไปเนาะ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ โอ้โห ผลตอบแทนพันธบัตรสิบปี ยาวครับ ไปต่อครับ ผมคิดว่าเจอกันที่ สองจุดศูนย์ แน่ๆครับ ถ้าจังหวะอย่างนี้นะ ถ้าดันแบบไม่พักอย่างนี้เลย ยืดได้ขนาดนี้ ไปครับ ไปต่อ ก็มาดูในส่วนของ Dollar Index กันบ้าง Dollar Index เห็นไหมครับ ย่อมาแต่วันนี้ก็ดันขึ้นมาจน จนจ่อแนวรับที่เป็นแนวต้านอะไรนะฮะ ตรงนี้ฮะ เมื่อทะลุแนวรับ แนวรับนั่นก็เป็นแนวต้านนะครับ อันนี้เรื่องปกตินะ ต้องเข้าใจกันหน่อย ก็อีก สิบ ชั่วโมงครับ ถ้าทะลุไปได้ก็ไปต่อครับ ไป test แนวต้านเดิมนะครับ ที่เป็นเดิมที่เคยไป test ที่ เก้าสิบสองจุดห้า นะครับ ถ้าเบรกได้ก็ไปต่อครับ สำหรับ Dollar Index แต่ Real Yield เนี่ย เห็นไหมครับ อันนี้มาจากมาตรการคงดอก เห็นไหม อยู่ที่เดิมเลย ลบหนึ่งจุดเจ็ดแปด ก็ไม่ค่อยดีครับ ถ้าดันตรงนี้ปุ้งไปยืนฝั่งบวกได้นะครับ ไม่ได้ติดลบนะ ก็สวยครับ ทองก็ลงได้อีกครับ ครับ ตอนนี้มาดูนักซิ่งกันหน่อย นักซิ่งกันหน่อย เมื่อวานก็น่าจะมีคนโดน stop loss กันบ้างนะ ผมก็โดนไปครับ แล้วผมก็มาเข้า มาเข้าฝั่งบายอะไรก็ว่ากันไป แก้กันใหม่ เป็นผิดแผนก็แค่นั้นครับ แล้วก็กลับมาถือเซลล์ใหม่จังหวะนี้ เนี่ยจังหวะที่มันยืดๆเงี้ยผมก็เข้าเงี้ย แล้วก็ stop loss ไปนะ เราก็กลับมาลงใหม่ พอหลุดปุ๊บผมก็ sell ใหม่ แค่นั้นเองครับ โอเค อันนี้สั้นๆนะครับ คราวนี้เราพูดถึงแผนของนักซิ่งเราดีกว่า นักซิ่งวันนี้อ่ะ แหม นักซิ่ง ผมคิดว่านะครับ สำหรับผู้เล่นนักซิ่งวันนี้ถ้าจะเล่นนะผมคิดว่าถ้าคุณจะเข้า buy เนี่ย ควรรอโซนที่เป็นแนวรับสำคัญดีกว่าครับโซนประมาณสักหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะตรงเนี้ย หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะครับสำหรับผู้เล่นฝั่ง buy เนี่ยครับประมาณนี้ น่าจะเข้า buy ตรงนี้น่าจะเหมาะสมกว่าแล้วก็ stop loss หากราคานั้นหลุด โซนประมาณสักหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดลงไปนะให้สวิงสักสิบเหรียญ ส่วนเป้าในการ take กำไร buy เนี่ยผมก็มองแค่โซนที่เป็นแนว หนึ่งเจ็ดสี่หกนะครับเป็นเป้าที่หนึ่ง และโซนที่สองที่หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ครับประมาณนี้นะครับฝั่ง buy ส่วนผู้เล่นขา sell ผมคิดว่าแหมต้องรอครับจังหวะนี้ รอโซนนี้ครับหนึ่งเจ็ดสี่หกนะครับประมาณนี้ถึงหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์นะครับ stop loss หากราคามันเบรกสำหรับภายในวันนี้นะถ้าราคามัน break high เดิมได้เนี่ยยอมครับที่หนึ่งเจ็ดห้าห้าครับ ส่วนเป้าในการ take กำไรขา sell นะผมก็มองไปตรงนี้นะครับโซนแรกที่ประมาณสักหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเนาะที่เป็นโซนที่เราจะเข้าแนวรับ buy นะครับแล้วเป้าที่สองของเราเนี่ย วันนี้สำหรับวันนี้สั้นๆนะผมคิดว่าหนึ่งหกเก้าเก้า หนึ่งพันเจ็ดร้อย กลมๆมาครับเป้าที่สองของเรา ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนในการเล่นถ้ามาจำวันนี้ก็อย่าลืมครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนกดลงทุนทุกครั้งนะครับ ก็รายการของเราไม่ใช่รายการที่ชักชวนใครมาลงทุนเนาะนี่เป็นแผนและกลยุทธ์ที่ผมใช้ในการเทรดนะครับก็ ยังไงวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีพอร์ตฟ้าได้กำไรทุกคนนะครับสวัสดีครับ